สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่คลองสิบสามนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าตำบลลำไทรนะคะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีขนาดสองไร่นะคะ ราคานะคะขายอยู่ที่ไร่ละสองล้านสี่แสนบาทนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะจะแพนกล้องนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ แปลงที่ดินนะคะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ไล่ไปถึง ตรงนู้นเลยนะคะ ห่างจากถนนลำลูกกาถึงแปลงนี้นะคะ ถึงแปลงนี้นะคะสามร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะคะ ระยะทางนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินนะคะหกสิบห้าเมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่สี่สิบเก้าเมตรนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้หนึ่งไร่นะคะ เราก็แบ่งขายนะคะ หน้ากว้างของขนาดหนึ่งไร่นะคะ อยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า เมตรนะคะ ความลึกนะคะอยู่ที่ สี่สิบเก้า เมตรนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ เป็นทิศรับทรัพย์นะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ สามารถสร้างโกดังได้นะคะ ที่ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมนะคะ ทำธุรกิจก็เหมาะนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เพราะเพราะอยู่ใกล้กับถนนเส้นหลักลำลูกกามากๆเลยนะคะ ส่วนน้ำไฟนะคะ ขอขยายเขตนะคะ ขยายเขตเข้ามาไม่ไกลนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ กว้าง สิบ เมตรนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ส่วนรายละเอียดและราคาเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ ราคานะคะสามารถต่อรองได้นะคะ ทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมได้ทุกวันเลยนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ